เรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆหลายคนรอคอยเลยค่ะสำหรับการโคจรมาเจอกันของหนุ่มแน็กชาลีและน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ที่ต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นสุดยอดนักขายแห่งโซเชียลค่ะ โดยล่าสุดในวันที่ สี่ มิถุนายนพวกเขาก็มาไลฟ์ด้วยกันกับไลฟ์ขายของรวมแบรนด์สินค้า คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่มาให้ได้ชมกัน
ผมแก่แล้ว นี่มีคนบอกว่าหน้าตามีพิรุธวันนี้ไม่มีครับผม
อ่า ทำไมจะไม่มีพิรุธอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมมันจะไม่มีพิรุธ
อะไรไอ้พวกตัวบรรลัย พวกตัวตัวบรรลัยพวกคุณจะเล่นอะไรกันเออ
ไม่ได้เลย
นี่ครับ ขอบคุณทีมงานมากๆครับที่ช่วยกัน
หนูชอบดูซีรีส์เกาหลีมากอะ
พี่ก็ชอบเหมือนกันพี่ก็ชอบเหมือนกัน
จริง จริง ชอบ
ครับอืม ต้องต้องล็อกให้ครบไปเข้ามาแล้วเขาลืมล็อกครบก่อนไม่ไม่ทะลุไม่ได้แต่ว่าพี่ก็ลืมล็อกก่อน
อ๋อมันทะลุกันได้
ล็อกไว้สนิทครับเจอ
อ่า ที่นี่อยู่ข้างป่าก็เลย
เจอบุกเข้าไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เออใช่
อยู่ข้างป่าเลยมีแบบว่า
ยังดีที่
อ่ะอันนี้คือเราขาย
เห็ดหนอนอะไร
มาเรามาขาย
เคโอ
อ้าว กินกำลังดีเออเนี่ยผมผมผมตั้งใจทำมาเลยนะรู้ป่ะก่อนทำขายเนี่ย
อุ้ยหอมอ่ะ
ผม
พี่แน็กเช็ดเช็ดน้องสัตว์ตัวไหนบ้าง
ไอหมีเนี่ยแหละ ไอหมีกับน้องตาลที่นี่มีหมาไม่เยอะสักเท่าไหร่แมวก็สะอาดมันทำความสะอาดตัว
เอานี่เหรอคะตัวนี้เหรอ
ใช่ครับผม
แล้วก็ใช้เช็ดพวกผมอีกสองคนครับ
อืมใช่แต่ใช้ดีใช้ดีกินกินไม่แรงเกินไปเดี๋ยวให้คนคนเขารู้เรื่องยิ่งกว่านี้มาขายด้วยนี่ผมแนะนำมีคนที่รู้
เอาพี่ได้เวลาแล้ว
ครับผม
อ้าวอ้าวใช่
เปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลย
เห็นแบบพี่ได้แบบพี่ฟุกได้ทำงานกับเราเนี้ยถือว่าเป็นบุญของพี่มากเลยใช่ป่ะแล้ว เอฟ ซี พี่ก็จะดีใจไปด้วย
ฮะ เป็นบุญ
เราเจอกันงานแรกคือตอนไอ้ถ่าย
แชฟแชฟเสื้อผ้า
อาจำไม่ได้แล้วเสื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละใช่ก็ได้เจอเร็วเวลาไวนะกี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ สองปีแล้วปะ
สองปีแล้วอืม
สองปีแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันอีก
ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกันเนี่ยเน่เน่ออกเข้ามาดู
แล้วมาเจอกันที่ไลฟ์
ดูถ้าอธิบายอย่างผู้ชาย
เขาเปลี่ยนเรื่องเร็วจังเลย
เออเนี่ยไม่คุยดีกว่า
ตลก
เอออืม
ตลกดีสบายสบายดี
โอ้ยหอมมากเลย
ตลกไหวไหมเนี่ยสามชั่วโมงเนี่ยตลกวันเนี้ย
ได้แต่ว่าพี่เปลี่ยนเรื่องช้านิดนึงแบบสมมติว่าเลเวลพี่มันเท่านี้ช้าลงนิดนึงให้หนูตามทันนิดนึง
ได้ นี่ได้ครับผม
ผมก็โดนผมก็เป็นเหมือนกัน
เพราะว่าหนูตามไม่ค่อยทัน
ต่อไป
เดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมหนูชอบทำหน้างงเลย
นี่รู้เปล่าเราขายน้ำยาเออเกี่ยวกับผมปุ๊บต่อไปพี่จะพาเราไปของกินอืมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนชาติไงแต่ต่อไปนี่อร่อยมาก
ไปไหนอ่ะ อ่าอ๋อเราจะได้กินข้าวด้วยกัน
ไม่เราดูอ้าวจะเล่นอะไรวะ
อะไรละครคุณธรรมเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่ เวลาพอมันส่งละครพอมันส่งละครคุณธรรมมาปุ๊บพูดบทอะไรมาเลยก็ได้นะเล่นละครเราเป็นสายละครอยู่แล้ว
อ๋อหิวข้าวอ่ะ
เราก็ใจเย็นหน่อยดิ
อยากกินข้าวอ่ะงองแงแล้วนะ
คนอยู่เยอะเบส
ทำไมเธอไม่หาข้าวให้เขากินน่ะ
เบสอย่า ออฟ
ครับเจ้านาย
ออฟช่วยคุยกับน้องของพี่หน่อย เขาคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใจเย็นนะคุณหนู
ไม่คุยกับใครทั้งนั้นหิวข้าว
คุณหนู
จะกินข้าวจะกินข้าวเดี๋ยวนี้
คุณหนู
อะไรก็ได้เอามาให้กินเดี๋ยวนี้
ขอพูดบ้างเหอะ
ว่ามา
ใจเย็น นายท่านทำงานมาเหนื่อยๆให้เขาได้พักผ่อนก่อน นะครับ
ถ้านายท่านไม่เอาข้าวมาให้จะออกจากบ้านเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมขับเวฟร้อยไปซื้อให้ รอแป๊บหนึ่ง
อ่ะแป๊บนึงก่อน
ชาจริงแล้วเนี่ย
วันนี้นะรู้เปล่าของดีอย่างเงี้ยแต่ว่าราคาเพียงร้อยสามสิบเก้าบาทเองนะ
ไม่ถึงด้วย
โอ้แล้วแต่คนแหละใช่พอดีว่า
เหลือแปดสิบเก้าบาท
เครื่องนี้มันไม่เคยซื้อใช้ซื้อของเลย
อ่ะหลบไปหลบไป
อ่ะเดี๋ยวดูใช้ได้แบบเนี้ยอะไรนะ
เครื่องนี้เคยใช้ซื้อของ
อืม เฮ้ยทาดีๆดิ เออ
ทำไมเห็นทำไมน้ำเสียงไม่เหมือนกันเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่กินไม่ได้
อ่ะอะไรเราเป็นเบส
ฮะ
เขาดูน่ารักนะเวลาเขาทำอะไรเนี่ย
อืม
เนี่ย
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ท้ายหน่อยได้ไหมครับ
เรา ขออนุญาตแฟนคลับด้วยนะคะ ทานจริงๆเลยนะ
ได้นะครับผม
มันจะเย็นๆอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ มัดผมให้ผมหน่อยได้ไหม
สดสดละ
เอาเอาครึ่งหนึ่งหรือว่าเอาหมด
เอาครึ่งครึ่งพอครับ
นี่ก็มัดให้ได้นะ
ไม่เป็นไรจีน่าอย่า
มัดให้ได้
ขออนุญาตนะ
มัดให้ได้
คือเอาเอาผมข้างหน้าด้วยหรือว่าไม่
มาลองมัดมัดให้ดู
ไม่มัดแล้วเอามามาขายของกันต่อมาเออ บุญบุญมากที่หอม
หอมเลยปะ
หอมครับ เฮ้ยอะไรอย่าอย่าชวนคุย
เฮ้ยหนูร้องได้ด้วยนะ
จริงเหรอครับ
ทำไมไม่ถอยออกมาเดินจากเขาไป
ไม่มุกด้วยเขาร้องได้จริงด้วยได้ท่อนเดียว ขอบคุณมาก
เป็นชานมเหรอ
ใช่ครับ
หนูก็ต้องพูดแล้วว่าหนูก็ชอบ
ค่ะแล้วแล้วแล้วไง หนูก็ชอบกินเหมือนกัน
หนูก็ชอบกินใช่ไหมครับปกติชอบกินแบบว่าหวานขนาดไหนผมอยากรู้
ใช่
ชอบกินหวานสองร้อยหวานสองร้อยหวานสองร้อย
ประมาณสองร้อย
เราเหมือนกันเลยนะครับ
พี่ก็เหมือนกันเลย จริงป่ะพี่ซื้อร้านไหน
จริงปะคะพี่ซื้อร้านไหน
ร้านแถวบ้านพี่
ร้านแถวบ้านพี่
อุ้ยเดี๋ยวหนูต้องมากินบ้างแล้ว
โอ้ยงั้นหนูต้องมากินบ้านพี่บ้างแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
ได้เลยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้
แต่ว่าแล้วพี่จะมาส่งเองไหม
แล้วพี่จะมาส่งเองไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยว โอเคต่อได้เลย
จงฉีเป่าซิ่งหรือ
ต้องต้องขนาดนั้นเลยหรือ แล้วพี่ต้องเล่นบีนไหนวะเนี่ย
เนื้อไหลติ่ง
พี่พูดได้จริงนี่หว่า
เนี่ย นี่หวน วัวไอ นี่หวนตัวฉัน
我爱你。
我一起也成我
哦，
走，请吧，请等。
เฮ้ยหนูชอบ
我可以去洗手间吗？
หนูชอบจาหลีเลอร์มากเอาเปลี่ยนเลยละ
我可以去洗手间吗？
站起来。
干干起来。
ต่อจิ้วหญิงจิ้งตงตงแตงแตง
กูผิดทางกูผิดทาง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บจีน่าอย่าทำแล้วดิเอ้ยจีน่าจีน่าเธอก็นะ
ขอบคุณเลยเนสครับ
อืมใครทักให้
จุ๊บจุ๊บเซเลยจุ๊บจุ๊บใจมันเต้นนะจุ๊บจุ๊บคิดถึงกันเลยก็เลยอยากจุ๊บจุ๊บไม่จะน่าแค่จุ๊บจุ๊บใจยังสู้แค่ปุ๊บปุ๊บนิดนึงก็ดี
เต้นยังไงสอนผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยเต้นเพลงพี่ดิ
ได้ด้วยเหรอครับเนี่ยเกรงใจมากเลยเรามาเริ่มเต้นกันเลยครับ
พวกผมก็เต้นได้นะครับ
คุณก็เป็นแดนเซอร์ไปสิ
เดี๋ยวนะ
ได้ มา แป๊บหนึ่งนะครับซาวผมไม่ค่อยได้กินข้าวมา
I'm gonna be like
มอนี่ของเธอก็ everywhere and treat me like a couple ตัวจริงที่มึง อืมไปเราเข้าขายของกันต่อ เออ
ไม่ค่ะคือหนูหนูเข้ามาเนี่ย
เล่นอะไรมึงดูตรงนู้นด้วย
ครับนะครับ
โอ๊ย
เอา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  เอาไอ้ มาเขาไม่ได้บอกให้ผมออกไปผมนึกว่าเขาบอกให้ผมออกไป
เออ
เออมา
ไม่แล้วตอนทิ้งไปตรงนี้ dead air แล้วแบบงงว่าไปทำอะไรกันวะ
เออก็คือนี่ผมจะบอกให้ว่าใครที่อยากบำรุงตัวเองอ่ะคือกินคอลลาเจนเนี่ยบำรุงจากข้างใน
เมื่อวานยิ้มอะไร
เมื่อวานยิ้มอะไร
นั่งอย่างนี้เลย
ไม่คนสวยเข้ามาทักทายเราเข้ามาทักทายผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออ
ปากเป็นอย่างนี้เลย
เออเห็นเห็นจีน่ามาแล้วรู้สึกคิดถึงเพื่อนก็แบบเอ้ยยิ้มแย้มออกอาการไปหน่อยเพราะว่าเห็นจีน่ามาไงอืมน้องมันน่ารักเออ
เออจบตัวเล็กสเปคเจี๊ยบ
น้องน้องมันน่ารักน้องมันน่ารักเออ
เออสบายใจละ
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วขายต่อได้มา
อืม อืม
พี่รู้ป่ะเมื่อวานผมสองคนโคตรอิจฉาพี่เลย
ใช่
ทำไม
ผมไม่อยากเปิด TikTok
ใช่
เออ
ทำไมตอนน้องทาแบบนี้
ก็น้องมันน่าทะนุถนอม
อ๋อได้ไอเจี๊ยบ
อ๋อ
อืม
ได้ ได้ไอเจี๊ยบ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ